ครับคลิปนี้มาแก้ไขนะครับตระกูลมิตซู NM นะครับ 90 นะครับ ความร้อนขึ้นนะครับ น้ำหายนะครับ แล้วก็เครื่องดับนะครับ มาดูกันนะครับ สาเหตุส่วนที่1นะครับ จะเห็นนะครับน็อต3ตัวนะครับขาดนะครับ น็อตยึดหม้อน้ำนะครับตระกูลมิตซูนะครับ NM นะครับ M นะครับ จุดอ่อนของเขาครับน็อต3ตัวนี้นะครับ จะขาดบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะ น็อตซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาที่วงไว้นะครับ จะขาดบ่อยมากๆนะครับทำให้น้ำออกนะครับ หรือน้ำหายได้นะครับอันนี้หนึ่งสาเหตุนะครับ ครับสาเหตุที่2นะครับ คุณนะครับดูนะครับ FC ดูนะครับ หม้อน้ำนะครับ ฝั่งฝามือนะครับ เกือบครึ่งนะครับ ตันหมดเลยนะครับ ตันหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากการไม่ค่อยถ่ายน้ำนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เอาน้ำไม่สะอาดเติมนะครับ เช่นน้ำคลองน้ำนาหรือน้ำตรงไหนก็ได้ที่เครื่องมัน ทำงานอยู่นะครับ ตักได้ตักเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เข้าไปนะครับทำให้อุดตันนะครับ ดูที่ผมชี้นะครับนะ มีรู ที่ไม่ตันนะครับ ไม่กี่รูแท้ๆเลยนะครับ ที่เหลือตันหมดนะครับ นี่อีกหนึ่งสาเหตุนะครับทำให้ความร้อนขึ้นนะครับ ก็คือใช้ไปสักพักนะครับ น้ำหายน้ำเดือดนะครับ พุ่งออก นะครับ อันนี้สาเหตุแรกนะครับที่บอกไปนะครับน็อตขาดนะครับ แล้วช่างนะครับที่ซ่อมนะครับ คุณดูนะครับประเก็นนะครับรอยประเก็นนะครับทาใหม่ๆนะครับ ยังเหนียวอยู่เลยครับกาวนะครับ ก็ช่างไม่น่าถอดน็อตนะครับ กลัวมีปัญหาก็เลยไม่กล้าถอดทำให้ เครื่องมีปัญหาทันทีนะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับเป็นการลองเครื่องนะครับ ลองเครื่อง ก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่าผมเอง ก็ซ่อมเฉพาะอาการ ร้อนแล้วน้ำหายนะครับ ร้อนแล้วน้ำหายนะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ ติดเครื่องไว้3ชั่วโมงนะครับ ยันมืดนะครับ ก็หายนะครับ ครับก็ มาดูนะครับ เครื่องเสร็จแล้วนะครับ ประกอบ ส่งทำงานจริงนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งนะครับ ช่วยกันติดตั้งให้ FC เลยนะครับ บริการยันที่นะครับ บริการยันที่นะครับ ก็ใส่ รถเตรียมดูดนะครับคลองนี้น่าจะเป็นคลองบ้านล่อมท่าเรือบ้านล่อมอะไรนี่นะครับ ก็ดูดน้ำนะครับ จากคลองนะครับ เข้า ล็อกไปนานะครับ ไปนานะครับ ก็ ช่วย FC นะครับ ทำการประกอบไปด้วยแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยครับ สิ่งที่ เราแก้ไขไปนะครับ มันสามารถ ใช้งานได้ไหมนะครับ ลูกค้า ใช้งานจริงได้ไหมก็คือเราแก้ระบบความร้อนไปนะครับ ความร้อนไปก็คือแก้ไขน็อต3ตัวนั่นแหละครับทำให้มันทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันล็อกได้แล้วก็ หม้อน้ำนะครับ ให้เป็นโล่งนะครับ ก็ติดตั้งครับดูภาพติดตั้งกันไปก่อนครับ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มลองเครื่องกันนะครับ ลองเครื่องของ มิตซูนะครับ เครื่องนี้ก็ 70-60% นะครับ สภาพก็คือกำลังนะครับ ก็คือซ่อมเฉพาะเท่านี้ก่อนนะครับ ยุคนี้ยุคเข้ายากมากแพงเนาะ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ใช้สัก 2-3 หน้าพังแล้วก็มาซ่อมกันใหม่ นะครับ ค่อยเอาเต็มร้อยนะครับในการดึงนะครับ ดึงขึ้นดึงรอบเบาๆนะครับ เครื่องมิตซู NM น่าจะ 90 หรือ 95 ผมจำไม่ผิดนะครับ คือ 9 แรงแล้วกันนะครับ นะครับ ก็ลองดูรอยแต่งสายพานนะครับ ก็ โอเคนะครับ ไปได้อยู่นะครับ ไปได้อยู่นะครับ เครื่องก็ ถามว่ารอบไม่สูงมากนะครับ ก็ ไปได้นะครับ ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ภาพนี้เป็นการใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงนะครับ ก็คือซ่อมแล้วมาส่งลูกค้าให้ไม่เห็นเลยนะครับ ว่าเราซ่อมแล้วก็อยากติดตามผลงานนะครับ ให้ลูกค้าใช้งานได้นะครับ ก็ เหมือนกับ ช่วยเหลือกันไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันไม่ไกลบ้านนะครับ ไม่ไกลบ้านในเขตอยุธยาเลยเนี่ยผมพอช่วยเหลือได้นะครับ อยากซ่อมก็โทรมานะครับ อันนี้มาซ่อมแล้วมาส่งพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ต้องการใช้เครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าหน้าช่วงนี้ น้ำเริ่มขาดคลองนะครับ ก็เลย ต้องการใช้เครื่องนะครับ ก็เลย ซ่อมให้นะครับ ซ่อมให้แล้วก็ให้เพื่อให้ลูกค้าได้ดูดน้ำเข้านานะครับ ข้าว2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ถ้าไม่ได้น้ำนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ช่วงนี้ก็รอดูอยู่รวมๆครึ่งชั่วโมงนะครับ อาการน้ำดันอะไรไม่มีนะครับ ก็ถือว่าจบงานนะครับ
เรียบร้อย
สวัสดีครับ